ที่คนยืนรอนะไม่ใช่รออะไรนะครับ รอจังหวะไฟเขียวจะได้ไปถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิกลางถนนนะ เฮ้ย มันสวยจริงๆนะตรงนี้ ดีจริงๆ ตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวกินแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้ากินมื้อเช้าไปแค่ มื้อเดียวเองนะแล้วตอนนี้ก็ ดูนาฬิกาแป๊บ บ่าย 3 โมงกว่า แล้วนะ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะครับ ก็เลยจะไปหาอะไรกิน สักหน่อยหนึ่ง แต่ว่า <coughs> บรรยากาศที่นี่ อย่างชิลนะครับ คนน้อยถึงจะมีคนจีนบ้างแต่ก็ ยังดีอ่ะ
เมื่อกี้เราออกมาอยู่ตรงนี้
ยืนถ่ายรูปกลางถนนไม่กลัวรถกันเลยนะครับ นั่น เป็นไงถ่ายรูปกลางถนนกัน ต้องให้เขาบีบแตรไล่อายเขาเนี่ย มันต้องเคยมีคนโดนรถชนบ้างอ่ะ <laughs> ยืนถ่ายรูปไม่เกรงใจกันเลย เดี๋ยวเรามาถ่ายตอนที่เขาเปิดไฟถนนนะครับ ดูในรูปในอินเทอร์เน็ตมามันสวยสวย แต่ไม่รู้มันจะเห็นภูเขาไฟหรือเปล่าคือถ้ามันมืดแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันจะยังเห็นภูเขาไฟไหมนะครับ เดินเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะย้อนกลับ แต่รอข้ามถนน
เขากลับไปแล้วค่ะ
ภูเขาไฟ อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ ไปกันต่อนะครับ นู่นภูเขาไฟอยู่ข้างหลังลิบๆนู่นนะครับเมื่อกี้เดินขึ้นไปตอนนี้เดินย้อนกลับมาเพราะว่าเดินเลยนะครับ เข้ามาในซอยแล้วนะครับ เดินกันไปเดินกันมาวันนี้นั่งรถไฟหลงนะ นั่ง3รอบเลยวนนะวน3รอบตอนนี้เดินวน3รอบเหมือนกัน <laughs> ไม่หลงไม่ใช่เรา
6 ถึง6 โมงใช่
ใช่ปะ คาเฟ่
อืม นี่แหละ
เป็นคาเฟ่เหรอ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ
น่าจะใช่นะ
ก็
ได้นะ
ร้านปิดครับ มาถึงแล้ว ร้านปิด <laughs> สงสัยต้องฝากท้องไว้กับซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ เข้าซอยมานะครับ มันจะเป็นย่านผมว่าย่านตรงนี้ยังเป็นย่านแบบอนุรักษ์เป็นเมืองเก่ามากกว่าตรงอาซากุสะอีกนะอาซากุสะตามที่ผมบอกไปใช่ไหมคือ ในหนังสือเขาบอกว่ายังรักษาการ เป็นเมืองเก่าได้อย่าง ดีเยี่ยมแต่ผมเห็นตรงไหนมันก็เป็นแต่ตึกอะแต่ที่เนี้ยเห็นไหม มันยังเป็น local มากกว่านะครับ ก็ ดูบ้านหลังนี้ดูบ้านหลังนี้ นี่เห็นไหมเป็นไม้ยังเป็นไม้อยู่เลย นี่มันต้องอย่างนี้สิ ความเป็น local มันต้องอย่างนี้ นี่ดูตรงนี้ เห็นไหม นี่ดูบ้านหลังนี้นี่อย่างกับบ้านซามูไร
ใช่ไหม เออเข้าได้
นี่ เห็นไหมฮะ อย่างกับบ้านซามูไรเลย นี่มันต้องอย่างนี้ถ้าจะหากว่าเป็น local ไหนตรงอาซากุสะบอกเป็น local local ตรงไหน ตอนนี้เดินไปลอสันน่าจะได้กินเบนโตะอีกครับ เพราะว่าร้านอาหารมัน ปิดนะครับผม แล้วก็ตอนแรกอยากจะไปกิน
จันทร์อังคาร
เนื้อย่างหมูย่างนะครับ คนละ 3,000 เยนนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็คือ 1,000 บาทคนละ 1,000 บาท กินบุฟเฟ่ดีๆบ้านเราได้เลยนะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เลยกิน ลอสันนะครับ นี่บรรยากาศเย็นนะอู้ นี่ฟูจิ เห็นไหมข้างหลังผมบนหัวเลยเนี่ยบนหัวเลยเนี่ย ฟูจิซังนะครับเห็นที่นั่นไง เนี่ยพอดีเลย
อืมเออ
ดูด้วยตามันใกล้กว่านะใกล้กว่าในวิดีโอ
ก็ปากเปียกแล้ว
นี่ก็เหมือนจะเป็นร้านอาหารนะแต่ว่า ก็ปิดนะครับ คือร้านแถวนี้เขาไม่ได้ปิดวันอาทิตย์ไง บางทีเขาก็ปิดวันจันทร์บางร้านเขาก็ปิดวันอังคารอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ได้นะครับ <laughs> มาตรงจุดที่เขาถ่ายรูปกันเนี่ยมาทะลุตรงจุดเขาถ่ายรูปกันอีกแล้ว กินแก๊ส คนรอถ่ายรูปเยอะนะดูนะ นั่นคือรอถ่ายรูปฟูจิซังทั้งนั้นเลยนะ <laughs> คือเขารอจังหวะไฟเขียวไฟแดงอะครับเพราะว่าเขาจะ ไปยืนกลางถนนแล้วก็ถ่ายนะ เพื่อที่จะได้เห็นฟูจิซังแล้วก็วิวถนนด้วยนะครับเขาก็เลยรอจังหวะไฟเขียว คนข้ามอ่ะไฟเขียวคนข้าม แล้วก็ข้ามไปแล้วก็ยืนกลางถนนพอรถมันหยุดใช่ไหมเขาก็ยืนกลางถนนแล้วก็ถ่าย พอมันไฟเขียวของรถมาปุ๊บเขาก็วิ่งเข้าถนนกันอย่างนี้ เป็น step step ไปอย่างนี้ ร้านสะดวกซื้อที่นี่นะครับ เบียร์ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เบียร์นะ โซนหนังสือ ขนม ตรงกลางก็จะเป็นของแช่เย็นนะครับ นี่นะฮะโดยรวมร้านสะดวกซื้อที่นี่ มื้อนี้นะครับที่เดินไปเมื่อกี้นี้นี่ ข้าวหน้า หมูทอดหรือเปล่านะ ไม่รู้หมูหรือเนื้อนะครับ แต่ว่าราคาแค่588 เยนนะ ภาษีน่าจะถึง รวมภาษีแล้ว635 เยนนะ อันนี้ขนมนะครับผม นี่ก็ขนมเหมือนเค้กกล้วยหอมบ้านเราอะ น่ากินดีผมก็เลยซื้อมาแล้วก็ โค้กนะโอ้โหโกรธมากนะที่นี่ไม่มีเป๊ปซี่ขายนะครับผมสายเป๊ปซี่แล้วก็นี่เบียร์ อยากจะลองกินเบียร์ดูนะครับกินเบียร์ญี่ปุ่นดู ก็มาเพิ่งครั้งแรกนะ ก็ ทั้งหมดนี่นะครับ รวมแล้วน่าจะประมาณสัก1,000 กว่าเยนนะ โอเค เดี๋ยว กินกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจาก ข้าว แกะ โอ้ ก็ซีนยังไงวะเนี่ย โอ้ชิตโอ้เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ติดมือด้วย โอเค นี่ นี่ น่ากินนะ <laughs> น่ากินเลยล่ะ เดี๋ยวลองชิมกัน นี่ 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 ข้าวหน้าหมูอบ อร่อยครับ ผมไม่ค่อย ได้รีวิวอาหารตอนอยู่โตเกียวนะ เพราะว่าคนมันเยอะ ร้านมันก็แน่น คนมันแน่น มัน จะมานั่งถ่ายอย่างเงี้ย มันก็เสียมารยาทนะฮะ คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างเคร่งมารยาท แล้วก็บนรถไฟไม่สามารถจะถ่ายได้เลยนะ เพราะว่า มันมีป้ายแปะไว้เลยนะว่าห้ามโทรศัพท์บนรถไฟ ห้ามเสียงดังอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่กล้านะ แต่มาที่นี่รีวิวได้ อันนี้ อร่อยเลย เย็นไปหน่อย แต่อร่อยเลย คือข้างนอกอ่ะ ข้างนอกก็มีไมโครเวฟนะ ไอ้ที่โรงแรมนั่นนะครับ เขามีไมโครเวฟให้ แต่ว่า ผมไม่เวฟมาละ กินมันอย่างนี้แหละ กระเทียม นิ่มมากฮะ อยู่ญี่ปุ่นนานเริ่มใช้ตะเกียบคล่องแล้วนะ มาวันแรกกินข้าวลำบากมากนะ กินข้าว กินตะเกียบ ใช้ตะเกียบคีบข้าวไม่เป็น อยู่มา 3-4 วันแล้วเริ่มคล่องแล้วฮะ โค้กก็ไม่เย็นเนาะ ฟังเสียง หาน้ำหวานกินยากนะครับที่นี่ ส่วนใหญ่เขากินชากัน ก็ เมื่อวานได้กินเป๊ปซี่อยู่นะ เมื่อวานนั้นอยู่โตเกียวได้กินเป๊ปซี่อยู่ครับ อันนี้เป็นโค้ก ไม่มีเป๊ปซี่ขาย อ๋อชื่นใจ บาดคอไปหน่อยแต่ก็ชื่นใจฮะ ลืมเล่าให้ฟัง เมื่อวานผมไปกินราเมงมา แล้ว คนข้างๆเป็นคนญี่ปุ่น คือถ้วยมันใหญ่มากนะราเมงอะทุกคน ถ้วยอย่างใหญ่เลยอะ แล้วก็กินเขาซดโพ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 ดนะ คือคนญี่ปุ่นเขากินซดเสียงดังอยู่แล้วนะเขากินพูด สูตรแบบ กินน้ำซุปก็ อะไรเงี้ย มันถือเป็นการให้เกียรติ มันเป็นธรรมเนียมของเขานะครับ มันถือเป็นการชมเจ้าของร้านว่าเจ้าของร้านทำอร่อยนะครับ การยิ่งกินดังๆนะครับ ผมก็พยายามจะซดดังอย่างเขาบ้าง โอ้โห แล้วแบบ มันร้อน คนญี่ปุ่นเขากินร้อนเก่งมาก เขาไม่เป่านะ เขาคีบมายก ยก ยก แล้วก็ อย่างนี้เลยอ่ะ ทำไม่ได้ว่ะ ต้องฝึกอีกสักพักนึง อร่อย กิน ข้าวกล่องเบนโตะมาหลายวันแล้ว มื้อนี้อร่อย แล้วก็ คุ้มค่า คือข้าวในเมืองอ่ะ มันแพง แล้วมันก็ให้น้อย คือมันให้ข้าวเยอะ แต่กลับเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้โอเค หมูนี่ ชิ้นบักเอกนะฮะ ชิ้นใหญ่นะ ให้มาสี่ห้าสามสี่ชิ้นเลย ถ้วยเนี้ย ที่ถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อกี้เนี้ย ถ้าขายที่โตเกียวน่าจะมี 700-800 เยนนะครับ อันนี้ 700-800 เยนนี่ยังไม่แวตด้วยนะ แต่ว่า ใครที่เคยมาญี่ปุ่นแล้วก็ คงจะรู้แต่ว่า ใครที่มีแผนกำลังจะมานะ ถ้าคุณไปซื้อเบนโตะตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หาช้อนกับตะเกียบเขาด้วย เขาไม่ค่อยให้เว้ย เมื่อวานผมไปซื้อไอติม กินไอติม ไอติมที่มันต้องเป็นถ้วยๆที่มันต้องใช้ช้อนตักอ่ะ เขาก็ไม่ให้ช้อนมาเพราะเราไม่รู้เราไม่ได้ขอใช่ไหม เขาไม่ให้ช้อนมาโอ้โห ลำบาก เอ้าเดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวรีวิวเบียร์ให้ดู เอาละ ต่อไปเป็นการรีวิวเบียร์นะครับ เบียร์ญี่ปุ่นนะ ชื่อซัปโปโรนะครับมันน่าจะมาจาก
จะโดนไหม
เออวะโดนไหมวะ
ประเทศไทยอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้ชวนใครกินเราแล้วก็รีวิวของต่างประเทศเราทำตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศเราทำความผิดต่างประเทศตอนนี้
นะเชิญชวนให้กินเบียร์
<laughs> ไม่ได้ชวนแค่รีวิวเพราะว่าไอ้ช่องอื่นเขาก็ทำรีวิวอ่ะ
ไปละอืม
คือรีวิวเฉยๆ
โอเค
นะนี่ ชื่อว่าซัปโปโรนะครับ นี่ซัปโปโร
แม่ปิดเตาไม่เป็นไม่รู้เตามันดับยัง
ขอลองก่อนนะ นี่ จริงๆผมไม่ใช่คอเหล้าคอเบียร์นะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้เหล้าขี้เบียร์แต่ว่าอยากลอง ฟองฟอดเลยฟองฟอดเลยดู นี่ เห็นไหม ฟองฟอดเลย <laughs> แต่ว่ารสชาติเป็นไงไม่รู้แต่กลิ่นเหมือนเบียร์แหละ กลิ่นมันก็เหมือนเบียร์บ้านเราเหมือนลีโออย่างเงี้ย ลองนะ เหมือนเบียร์ข้าว ก็ไม่เคยกินเบียร์ข้าวหรอกแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเบียร์ให้ความรู้สึกเหมือนเบียร์ข้าวเหมือนกินแบบเหมือนข้าวหมักอ่ะ เหมือนลีโอแต่ นุ่มกว่า นุ่มกว่าลีโอรสชาติขมประมาณลีโอแต่นุ่มกว่า นุ่มกว่า นุ่มกว่าในที่นี้หมายถึงไงหมายถึงอ่อนกว่าป่ะไม่รู้ดิ แต่มันนุ่มๆอ่ะกินง่ายนะถ้ามือใหม่อย่างผมนะ หัดกินอ่ะกินง่ายเลยแล้วก็มีอีกป๋องหนึ่งซื้อมา อันนั้นยี่ห้ออะไรนะแม่
คิริน
คิรินไหนขอดูขอยืมป๋องมาดูหน่อย นี่และอีกอันนึงเป็น คิรินนะครับมีหลายสีนะมีสีขาวสีทองสีอะไรต่อมีอะไร นี่ ก็ลองอีกเหมือนกันนะครับ แอลกอฮอล์ 5% เหมือนกันนะ อันนี้ผมคงไม่ได้ลองนะ
ลองได้เลยแกะชิมเลย
แต่มันจะหายเย็นป่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรมันอากาศเย็นอย่างนี้
อ่ะลองนะครับลอง อันนี้คิรินเปิดมา ไม่มีฟองเหมือน ซัปโปโรนะ แต่ว่า ลองเดี๋ยวลองชิมก่อน
มีความเพราะว่าเดินมาแล้วมันเขย่าอะ
ยังไงดีล่ะซัปโปโรนุ่มกว่า อันนี้จืด ก็ขมสำหรับผมแล้วขมแต่ว่าถ้าเป็นคอเบียร์น่าจะบอกว่าจืด และ ไม่ซ่า ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่า ไอเนี้ย ถ้าเทียบสองยี่ห้อเนี่ย สำหรับผมแล้วไอเนี้ยซัปโปโรเนี่ย นุ่มกว่าเหมือนลีโอบ้านเรานะครับแต่ว่ารสชาติจะเบากว่า แล้วก็อันเนี้ยมันจะเข้มกว่า ถ้าเปรียบเป็นกาแฟก็ อันนี้ลาเต้อันนี้น่าจะเป็นเหนือกว่าลาเต้ไปขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย ประมาณนั้น จบการรีวิวเบียร์นะครับ ต่อไปสำหรับ น้องๆหนูๆบ้างนะครับรีวิวขนมอันนี้น่าจะเป็นเค้กกล้วยหอม ที่เมื่อกี้เขาเขียนว่า อะไรวะเนี่ยแต่มันลงท้ายด้วยบานาน่าแหละ น่าจะเป็นเค้กกล้วยหอมแหละ ลองกินกันดูก่อน เค้กกล้วยหอมใช่ กินเป็นเค้กกล้วยหอมเลย อันนี้เอาออกก่อนนะกันชื้น นี่รสชาติเอ้ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ เค้กกล้วยหอมแต่ หวานน้อยกว่าบ้านเรา บ้านเราหวานกว่า คนญี่ปุ่นเขาไม่อ้วนกันเนาะ คนญี่ปุ่นเขาถึงไม่อ้วนกันเพราะว่า เครื่องดื่มอะไรที่เป็นหวานๆเขาก็มีขายน้อย ชาเนี่ยมีขายเยอะมาก ขนมก็หวานน้อยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนไม่รู้มันมีเป็นญี่ปุ่นหมดเลย เห็นไหม ญี่ปุ่นหมดเลยไม่รู้กลับหัวกลับหางยังไง หน้าตามันเหมือนแป้งทอดของโดเรมอน ไหนลองเดี๋ยวลอง แกะยังไงก่อน ทำให้เด็กกินกินปะเนี่ย แกะซะยากเชียว
เอาทิ้งถังขยะไหม
นี่ มีกันชื้นนะทุกอันทุกอย่างจะมีกันชื้นหมดเลยนะ นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เหมือนกระดองเต่า แล้วลองกินก่อนนะ มันมีไส้ถั่วแดง โอ้อันนี้ผมชอบ อร่อย แต่ อันนี้ประมาณ160 เยน160 เยน170 เยนจำไม่ได้แล้ว ถ้าตกเป็นราคาไทยก็ประมาณ30อุ้ยอันหนึ่งหลายตังค์นะ30-40 บาท แต่อร่อย ผมชอบ ไส้ถั่วแดง แป้งก็จะไอเนี้ยมันก็จะนุ่มๆนะ อร่อย เค้กกล้วยหอมธรรมดา แต่อันนี้อร่อย โอเค จบการรีวิวนะครับ อาหาร ซึ่งมาหลายวันแล้วมันไม่ได้รีวิวเพราะว่าคนมันเยอะ ไปกินตามร้านก็คนมันแน่นแล้วก็ เราจะมานั่งพูดนั่งคุยกับกล้อง มันจะกวนคนอื่นไงเสียมารยาท ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ บ๊ายบาย ก็ ออกมาถ่ายคลิปนะ ตอนนี้ถนนมัน เปิดไฟแล้วนะครับ แต่ว่า มันจะมืดแล้วแหละ ก็ถนนมันเปิดไฟแล้ว เราตอนนี้ก็เลย ออกมาถ่ายคลิปกัน แต่ไม่รู้จะเห็นภูเขาไฟฟูจิหรือเปล่า ด้านหลังเห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องรอไปฝั่งโน้นนะ นี่นะครับ เห็นนะ อึ๊บเห็นไหม เห็นไหมนู้น ตอนนี้สิ นี่ นู่นน่ะภูเขาไฟฟูจิ ข้างหลังนู้นเห็นไหมฮะ ก็สวยดีไปอีกแบบนะ แต่ว่า ตามหลักที่ดูในรูปมันสวยกว่านี้นะครับ ก็ มันอาจจะเป็นการแต่งเติมไฟด้วยเนาะ ก็ ไม่รู้ละ แต่ว่ามาถ่ายตอนนี้มันก็ดีอยู่นะครับ มันก็สวยอยู่ ไฟมันยังเปิดไม่เต็มที่ หรือว่ามันต้องรอดึกกว่านี้ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าดึกกว่านี้มันจะไม่เห็นฟูจิแล้วมั้ง นะฮะ เดี๋ยวให้ดู